สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของแพลตฟอร์ม ไอ จี นะครับอ่าสำหรับใครที่จะเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือว่ายอดไลค์น้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัคร account ใหม่นะครับและอยากจะเปิดการมองเห็นของโพสต์นะครับหรือว่าดันฟีดนะครับก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับไปเราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้เนาะอ่าลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยเนาะอ่าให้เราเข้าไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์หรือว่าหน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับอ่าแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีรหัสผ่านหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านหรือว่ายังไม่มีสมาชิกก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนเนาะอ่าให้เราเข้ามาที่สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับด้านล่างเนาะ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับอ่าตรงนี้เป็นมินิเกมให้คุณผู้ชมครับได้ติ๊กกันด้วยนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กกันไปด้วยนะครับอ่าแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail ครับคุณผู้ชมก็แค่มากด sign up with Google นะครับก็คือลงทะเบียนด้วย Google ด้านบนได้เลยเนาะอ่าให้เรากลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านที่คุณผู้ชมสมัครเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากด sign in with Google ตรงนี้ครับก็คือแปลว่าลงลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับอ่าให้เราเข้าสู่ระบบเข้าไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วเนาะอ่าสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับไปเรื่อยๆมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาหาแพลตฟอร์ม Instagram ตรงนี้เลยนะครับอ่าทีนี้ครับตรงนี้ครับก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมครับเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มได้เลยเนาะอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาเลือกตามผมได้เลยเนาะให้เรามาเลือกหัวข้อถูกใจ Instagram ไม่ลดลงตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราก็มาช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะอ่าตรงช่องบริการครับจะมีทั้งหมดสามตัวบริการครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มี rate ราคาที่แตกต่างกันไปเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาเลือกตามผมได้เลยแล้วกันนะก็คือให้เรามาเลือกตัวแรกตัวนี้เลยนะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอยากให้คุณผู้ชมมาดูตรงหมายเหตุกันแค่ตรงนี้เนาะก็คือตรงหมายเหตุเขาจะมีการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มีการ บอกข้อมูลให้กับคุณผู้ชมครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์เนาะอ่าอย่างเช่นนะครับอย่าวางคำสั่งซื้อที่สองนะครับในลิงก์เดียวกันก่อนที่คำสั่งซื้อของคุณนะครับจะเสร็จสมบูรณ์ในระบบอะไรประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะอ่านกันด้วยนะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องลิงก์นะครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์นะครับเดี๋ยวให้เรากลับมาที่หน้าโพสต์ของเราเนาะ copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มครับจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่นะครับอ่าเราก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะอ่าผมจะใส่สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ อ่ามาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเราก็ส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยละกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้นะครับอ่าส่วนด้านซ้ายมือครับตรงตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมเนาะอ่าถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมผิดเนี่ยทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินนะครับแล้วก็ไม่สามารถปั๊มยอดให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยนะครับอ่าวิธีการเช็คครับว่ามันคือลิงก์ของเราหรือเปล่าแค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะเด้งเข้าไปที่หน้าโพสต์ของเราเนาะอ่ามาที่ด้านซ้ายมือครับด้านซ้ายมือจะมีรหัสหรือว่าเลข ไอ ดี สินค้าที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้ด้วยนะครับอ่าส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์อยู่ในช่วงอะไรเนาะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการถ้าเราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเติมเงินครับจะมี สอง ช่องทางในการใช้งานครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปเลยนะครับอ่ามาที่ช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับตรงคำแนะนำเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอ่าช่องทางที่ สอง ก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตนะถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอ่าส่วนด้านล่างสุดจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินนะครับส่วนด้านล่างสุดจะมีให้ใส่อ่าจะขอขอไปครับส่วนด้านล่างสุดจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยนะครับอ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวให้เรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าเดี๋ยวเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ของเราขึ้น อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยอดไลค์เลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวให้เรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับอ่าสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตัวนี้ครับอ่าถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่รู้จักนะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำหรือเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าได้เยอะมากๆครับส่วนขั้นตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเนาะอ่าทีนี้ให้เราไปเมนูต่อไปคือเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับอ่าเมนูติดต่อแอดมินนะครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดนะครับอ่าเขาจะมีให้เราใส่หัวเรื่องตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่ข้อความตรงนี้ครับแล้วก็ใส่ไฟล์ตรงนี้เนาะแล้วก็กดแล้วก็กดส่งตรวจได้เลยนะครับอ่าไฟล์ตรงนี้สามารถที่จะแนบไฟล์อะไรมาก็ได้นะครับแนบไฟล์รูปภาพหรือว่าแนบไฟล์อะไรมาก็ได้ที่จะทำให้แอดมินเขาแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับอ่าโอเคครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมจากเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับอ่าส่วนวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ